ค่ะแอนนิมอลนะคะ วันนี้แอนนิมอลจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกวังตะไคร้นะคะ ดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็พามาถึงน้ำตกวังตะไคร้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะว่าข้างบนสวยขนาดไหน โอเคค่ะ เราก็มาถึงน้ำตกวังตะไคร้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งรับประทานอาหารก่อน หูยน้ำใสมากเลยค่ะทุกคน เมื่อกี้หาที่นั่งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปเอาเสบียงมาไว้ทานแล้วก็เล่นน้ำข้างๆนะคะ มีที่วาง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่ที่เราเตรียมไว้สวยขนาดไหน ค่ะ อันนี้ก็เป็นเสบียงของเรานะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอะไรอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นเสบียงของเรานะคะ ทุกคนมาดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างแทแดแดนมีน้ำจิ้มสองอันไม่ใช่ อันนี้คือปลานะคะ ปลาช่อนแทแดแดมแทแดแดมแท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 มโอ้โหเราสั่งตำป่าไปนะคะทุกคน เขาพาเราเข้าป่าเข้าดงจริงๆ ไม่มีเส้นมะละกอเลยค่ะ ใช่เหรอเนี่ยอันนี้นะคะที่เราเตรียมไว้ เอาไฟแช็กมันเกิดไว้ให้พี่นะคะ เอ้า เค้กหก เราจะให้พี่เขาเป่าเค้กวันเกิดค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เอาเป่า เป่า
ยกขึ้นมาดิ
ผักนะคะ ใบบัวบกนะคะทุกคน ใส่ใบบัวบกลงไป เยอะๆน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ใกล้ทางออกแล้ว จะมี น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปนะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะจบคลิปทริปน้ำตกวังตะไคร้พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าทริปหน้าพี่แอนโมได้ไปเที่ยวไหน จะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ